ครับ สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คพงศกรวงศ์เพียรครับผม รับบทเป็นหมอกในซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟรมชวินนะครับ รับบทเป็นคุณหมอตะวันครับ
โอเคครับอยากถามว่า
เอ่อ
เออ <laughs> ก็ผมตอบก่อนผมตอบก่อนผมชอบ
ครับ
ชอบแววตาของเฟรมครับผมผมรู้สึกว่ามองแล้วมันรู้สึกชวนให้น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เป็นแววตาเขาเรียกสายตาดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า ผมก็ชอบรอยยิ้มเขาครับผม อืม เขาจะมีรักยิ้มของเขาที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอบอุ่นเลยครับ ถ้าเกิดได้มองจริงๆ
นี่
นี่นี่ดูดิครับดูดิครับ
โอเคเอ่อทั้งสองคนนะครับเคยไปเที่ยวที่ประเทศจีนไหมครับแล้วก็มีอาหารจีนที่แบบชอบที่สุดคือเป็นเมนูอะไรอะครับ
อืม
อ่ะ
ผมเคยไปตอนเด็กแล้วครับก็ไปอ่าเขาเรียกว่าทำบุญไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปอีกแน่นอนฮะส่วนอาหารจีนที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นพวกติ่มซำ
อื ม อ่าครับ
ฮะเก๋า ฮะเก๋าเนี่ยกินบ่อยมากอะไรเงี้ยครับก็หมั่นโถอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
ก็เป็ดปักกิ่ง
อืม
กินได้หมดเลยเพราะว่าที่บ้านก็จะเป็นแบบเชื้อสายจีนอยู่แล้ว
อ๋อ
เวลาแบบตรุษจีนก็จะแบบมีเทศกาลไหว้อะไรเงี้ยก็มีไก่ลงไก่รวนอะไรก็กินหมดเลย
กินหมด อ่าครับของผมก็ไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสได้ไปครับผมแล้วก็อยากไปเหมือนกันครับผมส่วนอาหารจีนที่ชอบผมชอบเป็นหม่าล่าครับ
ครับ อื
ใช่ผมชอบกินพวกหม่าล่าอะไรอย่างงี้พวกมันเผ็ดร้อนมันรู้สึกกินแล้วมันชาดีครับใช่
ม อืม
โอเคครับมีบทบาทไหนที่แบบเราอยากท้าทายในอนาคตมากที่สุดไหมครับ
บทบาทที่อยากท้าทาย
อ่า
ก็คงจะเป็นอ่าสี่ยอดกุมาร <laughs> อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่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 
อ่า เป็น เป็นผีอ่า
อ๋ออยากเล่นเป็นผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เออถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเราต้องมี inner หรือว่ามีความรู้สึกที่
อ่า
ไม่ใช่มนุษย์ไม่ไม่ปกติอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คิดว่าน่าจะยาก
อ่าถ้าเฟรมอยากเล่นเป็นผีผมก็เล่นเป็นคนกลัวผีเลยกันครับ
อ่า
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าเรากลัวในสิ่งที่ที่เรารู้อยู่แล้วว่าสมมติสมมติว่าเฟรมได้เป็นผีแล้วผมได้เป็นคนกลัวผีเงี้ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเฟรมแต่เราต้องถ่ายทอดออกมาให้คนดูรู้ว่าเรากลัวผีกลัว
อืม อืม อืม
กลัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมว่ามันน่าจะท้าทายดี
ทำไงให้คนเชื่อ
อืมใช่ใช่ทำไงให้คนเชื่อครับ
มากที่สุด ครับ
โอเคมีวิธีการแก้เขินเวลาแบบเล่นฉาก love scene ยังไงบ้างอะครับ
โหยากอ่ะ
ยากใช่
คือเป็น moment ที่น่าจดจำมากเลยนะแบบเวลาบางทีเราต้องเข้าซีนที่แบบคนแล้วคนเยอะมากอะทีมงานเยอะมากบรรยากาศทุกคนแบบแต่ว่า
อืม ใช่
ก็ต้องโฟกัสว่าเหมือนเราอยู่กับเขาแค่สองคนน่ะ
ใช่
ต้องพยายามแบบมีสมาธิกับตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ก็เขินอยู่ดี
อืม ใช่ครับ ถ้าของผมผมก็จะแบบ สมมุติหน้าจ้องหน้ากันเนี่ยผมก็จะหันไปหายใจก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็รวบรวมสมาธิแล้วก็มาเข้าฉากใหม่ครับ
ฮะ
ใช่ครับวิธีของผม
อืม
โอเคครับเอ่อช่วยเล่าสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในการถ่ายทำเรื่องนี้ครับ
อืม
ก็ของผมคงจะเป็นการที่ได้ลองหลากหลายเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายบทบาทในการแสดงนะครับทั้งเต้นทั้งร้องทั้งทุกอย่างเลยซึ่งไม่เคยแบบได้ได้ได้ลุยอะไรขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ได้ไปถ่ายที่สวยๆเนาะบรรยากาศวิวอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพที่เราไปถ่ายกันมาครับ
อืม ครับของผมก็จะเป็นประทับใจกับทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนครับ รู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทแล้วก็ลุยกันมายาวนานมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันแล้วก็ความรู้สึกที่มันมันสนุกสนานนะครับ
ฮะ
เวลาเราไปออกกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่นั่นก็คือความประทับใจของผมครับ
โอเคครับแฟนๆถามว่าแบบว่าเรื่องรักนายมาแล้วจะจะมีภาคสองไหมฮะ
อื
อืม
ม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนๆให้การตอบรับยังไงนะครับผมก็ฝากเชียร์กันไปเยอะด้วยถ้ากระแสดีมากๆเนี่ยก็ไม่แน่นะ
ใช่ครับ อ่าก็ไม่แน่
ก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับผม
โอเคช่วยฝากให้แฟนๆนะครับรับชมเรื่องรักนายมาไลฟ์หน่อยครับ
อ่ะฟุกฝากหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องรักนาย My Life ด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยทุ่มเทกันมากจริงๆครับผมแล้วก็อยากให้ติดตามครับผมมีแต่ความสนุกสนานไม่ใช่แค่ตัวหมอกับวินแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆมากมายให้ติดตามครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับก็ยังมีเพลงประกอบเพราะๆอีกนะ
อ่าใช่ครับใช่
รอให้ได้ฟังกันนะครับเพลงของเราสองคนด้วยแล้วก็เพลงของ
อืม
Three Man Down ที่มาร้องไว้ด้วยนะครับก็ฝากติดตาม
ใช่
My Life ด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ